ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย
สวัสดีครับ
วันนี้มาเล่นเกม ได้มาแล้ว อยู่กันในเกม Pixel Painter อยู่กับไอแม็ก ดากอนแม็กเนี่ยคนเนี้ย ในแคนมีอยู่3คน
มา
<laughs> มาเดี๋ยว หาแม็กก่อน
ไป ไปเข้าเลยชวนเล่น สวัสดีครับ
ไม่ใส่สวัสดี
add มาเลยนะ add มาเลยนะชื่ออะดากอนแม็กดากอนมอนอะอย่างนั้นแหละ
แต่อันนี้อ่ะดู
ดากอนไฟนะดากอนไฟนะ
ดากอนไฟแม็กดากอนไฟก็ชื่อผมอะ แอดมาเลย
ดากอนมอนนะ
ตั้งแก๊งกัน
ตั้งแก๊งกันไม่
มี บ่าวอ่านชื่อนี่ มีคนโสดทางนี้
ไม่ไม่โสด
ผมอยากมี พี่สาว อยู่ไหนนะ วินเองวินไหนอะผม <laughs> บอสครับโสด
กูกาก
กูกาก
เฮ้ยแก๊งราชามังกรดำ
จีบผมได้ ราชา อัดคลิป อัดคลิปไง คุยบวกเล่นคุยบวกไม่เล่น
มาเล่นกัน
มาเล่นกันนะมาเล่นกันค่ะอันนี้
นั่นแหละ
ตัวแทน007
ไปวะเนี่ย
มันคือไอ้นั่นนะแม็ก
ฮะใคร
ตัวแทน007มันคือควยนะ
จริงเหรอ
จริง
หลอก
จริงๆตัวแทน007คือ จริงๆไม่ได้หลอก
หลอก ทำ
จริงนะ
ไมเป็นอย่างนั้น
มันเป็นอะไรประเภท
ม่อนอ๋อม่อนหลอก
ไม่ได้หลอก เราว่าเป็น
แหละ
ไม่ต้อง
มันนั่นแหละ
คลิปหุ่นขึ้น
เอาเลยเอาเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว่าทะเล
เฮ้ยที่ไหนเราตัวแทน007มันไม่ใช่นะเว้ยมาตามโจทย์หน่อย
มันก็ว่าตามโจทย์ ไม่รู้ว่าไงว่าไม่วาดอะ วาดแบบนี้ดีกว่า
นี่
แม็กบอกไปอย่างตรงๆว่าวาดควยเลย
จริงไหมล่ะ
มันก็จริงนั่นแหละก็ตรงๆไง น้ำทะเลสีฟ้าๆหน่อย เขียวเลยวะเฮีย ปากก็สี มะนาว มันไม่อยู่ข้างม่อนนิชา มันว่าเป็นทะเลดีกว่า
ทะเลสีขาว
เดี๋ยวต่อไปจะว่าเป็นคลื่นน้ำเอา
ได้เลยแบบนี้ ต่อไปของมัน
ไหนของมัน
มาแล้วเรียบร้อย
เหี้ยทะเล
ทะเลของจริง ทะเลของจริงนะทะเลของจริงนะ
ไม่เป็นไรน้องพลอยไม่เป็นไรน้องพลอยไม่เป็นไรน้องพลอยมาไม่เป็นไร
เออ
น้องพลอยแม่งเสียงดังมากเลยไอ้เหี้ยมิกไอ้มิกแม่ง เล่นบ้าน ก็เอาสีนี้หน่อย เอาเป็นคลื่นเบาๆ
สวัสดีครับ
แต่น้องพลอยอัดคลิปได้ไหม อัดคลิปเกมนี้ด้วยไหม อัดไหมอัดไหม
อัดปะเนี่ย
พลอยอัดคลิปเกมนี้ไก่มอนไหม
เขาว่าดี
เรืออยู่ในพรุ่งนี้เล่า
เออเถอะ
เล่นเกม ร้อนแต่เราไม่ร้อนเพราะเราเล่นเกมกัน
หนูมา เอ้าดูดิ
เออเดี๋ยวตามไป
เฮ้ยอัดด้วยอัดด้วย อัดด้วยดิ
ไปเอาโทรศัพท์มาดิแล้วก็เล่นกัน ก็อัดด้วยเดี๋ยวจะมีน้องผมมาเล่นด้วยนะครับผม รอนั่นแหละ ไปอัดคลิป
คนมาเร็ว
รู้แล้ว
ไปพลอยมาขอวาดทะเลเสร็จก่อนนะ นี่แหละทะเลบ้านม่อนเป็นแบบนี้มาพลอย คลื่นแรงจัด
โอเค
คนว่าสวยกว่าม่อนไหมน่ะ อ๋อ อ๋อนักผู้เล่นใหม่นี่วะเนี่ยโอ้โห 6,000 กว่า แต่มึงว่าอย่างนี้ เอาจริงเหรอ
UTM คืออะไรวะ โอเคนะครับผม ก็ผมลืมทำอย่างหนึ่งครับผม โอเค นิดเดียวก็ได้
สวยที่สุดเลย
เอามา เออ เอามาดิ ให้มอนดิ
ไม่
เอ้ามอนอุตส่าห์ให้แม็ก
แม็กให้มอนตัวหนึ่ง
ให้มอนดิ
ให้แม็กดิ
เออ แม็กยังไม่ให้มอนเลย
มันก็ชนะดิ
โอเคมอนชนะแล้ว
ตัวแทน 407เอาจริงเหรอ ยังไงก็ได้บวก2ไงชนะมอน
ไป มาเร็ว
อ๋อรถแท็กเตอร์
เดี๋ยวผมขอถ่ายคลิป ไปแป๊บหนึ่งนะครับผม
แป๊บ
หาอะไร
ตัวเลือกมันเปลี่ยนแม่ตัวเลือก อ๋อไม่มีคนมาเล่นว่ะ
เขาจะว่าสวยหรือเปล่า
ไม่สวยมือเจ้าหญิง
สวย
อย่ากวนตีน
กล้วย กล้วยเอาอันไหม
เอากล้วยนี่แหละง่ายสุดแล้ว
ไม่ดี
ไม่ดีเลย
กล้วยมันไม่ดี
ขีดลงมาขีดขึ้นไปนะ
อันอื่นแหละไม่ต้องเอากล้วย
ขีดขึ้นไปขีดลงมานะ
อะไร
มันปรับให้สาธารณะเห็นยังไม่เอากล้วยกล้วยมันยาก
ยากตรงไหนวาดง่ายๆ ฮะ โอเค
มั่วเบารีบเดิน
บายครับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พลอย พูดหน่อยลืมกดซับกดอะไร พูด มาจะจบคลิปแล้วปิดคลิปให้หน่อย
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดซับกดแชร์อะไรพูดเลย
จะคือกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะ กดไลค์กด sub กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วย
วันนี้ บ๊ายบาย แล้วบุยบ๊ายบาย
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่หรอ
บ๊ายบายครับผม